เอมี่ เอมิกากลิ่นประทุม นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอเมริกันที่มีความกากันและสวยเก๋อยู่ในตัว ความน่ารักในวัยใสทำให้เธอเข้าสู่วงการได้อย่างไม่ยากเย็น เพราะด้วยความที่เธอเป็นคนมีเสน่ห์ที่รอยยิ้ม และบุคลิกล่าเริง ก็เลยทำให้เธอเริ่มมีงานในวงการ จากการเป็นทั้งเอ็กซ์ตร้าและตัวเมนในมิวสิกวิดีโอของหลากหลายศิลปิน กระทั่งต่อมาเธอได้เซ็นสัญญาอยู่ในสังกัดของกันตนา โดยได้ชิมลางกับบทรับเชิญในละครเรื่องเจ้าสาวของอานนท์และมาเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกเรื่องมิติใหม่หัวใจเดิมประกบคู่กับพระเอกมาเซอร์ที่หล่อสุดขั้วอย่างฮิวโก้
ล้อมเดือนค่ะ แต่ที่แน่ ๆนะไม่ใช่ผี
งั้น
จุลจักรเนื้อเรื่องที่เข้มข้นส่งผล
มัน มาฆ่าผม
คุณนี่จู้จี้จังเลยอ่ะ
ให้สาวเอมี่ถูกจับตามองทันทีในฐานะนางเอกใหม่ของช่องเจ็ดสี
ไปเถอะหน้า เดี๋ยวคนผีก็กลับมาจนได้ อืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าฉันเพิ่งจะย้ายมา แต่เดี๋ยวฉันจะไปดูแฟ้มให้ค่ะ
คงไม่เกินเจ็ดวันหรอก ไม่งั้นคงคงไม่บอกให้ผมไป
ใครคะ
เพื่อนผม เพื่อนผมบอกให้ไปงานศพ
ในสภาพแบบเนี้ยเหรอคะ
สาวเอมี่ถือว่าเป็นนักแสดงอีกคนที่โชคดี เพราะมีงานป้อนเข้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานละครจากทางต้นสังกัดเอง หรือว่ากับค่ายอื่นที่ถูกตาต้องใจในเสน่ห์ของเธอ ซึ่งบางทีปีปีหนึ่งสาวคนนี้มีละครออนถึง
เขาบอกว่า
สามถึงสี่เรื่องเลยทีเดียวค่ะ
ทายาท แล้วก็ลูกชายเขา สงสารตัวเอง แล้วก็สงสารท่านพ่อท่านแม่ด้วย โธ่ อุ๊ย เห็นภาพเลย
เห็นภาพอะไร
เอ้า ก็ เห็นภาพเปิ่นๆที่พี่กำลังคัดเลือกราชองครักษ์นะสิ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ขายขี้หน้าบ้างนะ คัดเลือกไปก็ ขายขี้หน้าเปล่าๆ
ยายม่า
หรือจะไม่จริง นี่ คุณต้องการเงินฉันมากซะจนคุณกล้าประณามแม่ฉันเหรอเพราะแม่ฉันหลงผู้ชายจนไม่คิดถึงความสุขสบายของลูกอะ
คุณเองก็เหมือนกันแหละ คุณอยากรวยจนไม่สนใจว่าเงินนั้นได้มาจากไหนเหมือนกัน
แต่ตอนเนี้ยฉันก็ไม่มีหวังที่จะเป็นทายาทแล้วนี่ คุณก็วิ่งไปหายายน้องอ้ออะไรนั่นสิเผื่อจะ work กว่า
คุณเองก็เหมือนกัน คุณเองก็นั่งคิดนอนคิดให้แม่คุณยอมรับไปเลยสิว่าเป็นดวงใจอะ
เออฉันไปแน่
เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้ ชนะตามที่เธอฝัน ต่อให้เกมเป็นยังไง จะดีใจหรือเสียใจ ลุยเข้า ไปให้สุดกำลัง เธอจะต้องชนะ เธอจะต้องไม่แพ้ หากแม้ล้มสักกี่ครั้ง จะคอยเป็นกำลังใจ ส่งให้เธอเป็นรางวัล จะคอยเชียร์เธออยู่ให้สู้ สู้ตาย
เราอาจจะเริ่มในวงการตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่มัธยม ตั้งแต่ สิบห้า สิบหก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเท่ากับว่าเหมือนเหมือนชีวิตวัยรุ่นของเราทั้งหมดนะคะ ก็มันก็ทำให้เราได้รู้จักการแบ่งเวลาอันดับแรกนะคะ เพราะว่าเราต้องเรียนหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราจัดสรรเวลาได้เป็นอย่างดี ก็รู้สึกว่าเป็นคนเป็นเป็นคนมีระเบียบเป็นคนแบบจัดสรรเวลาอะไรอย่างนี้ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะต้องรู้จักในเรื่องของการอดทนนะคะ ว่าบางทีเราต้องไปต่างจังหวัดเราต้องไปคือเราต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เราก็ต้องอดทนในในความเหนื่อยในการเจอคนหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ทำให้เราได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นั่นก็คือเราได้เจอผู้คนเยอะ เจอผู้คนมากมายซึ่งเราทำงานกับใครก็ต่างคนก็ต่างโตมาคือมันมาจากหลายที่ แต่ว่าเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันมันก็เลยทำให้เราปรับตัวเข้าหาคนได้ง่ายนะคะ แล้วก็เรื่องไม่ว่าจะเรื่องอัธยาศัยดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็สอนเราหลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ
สวยด้วยเก่งด้วยมีหน้าล่ะทำไมถึงถูกใจหนุ่มซีเขาเหลือเกิน แต่อย่างหนึ่งต้องขอชื่นชมเธอมากๆนะคะ ก็เรื่องของการที่ไม่ยึดติดกับคำว่านางเอกที่จะต้องเป็นตัวหนึ่งเสมอ แม้ว่าบางเรื่องเธอจะเป็นตัวรอง แต่ว่าคนมีของอย่างเธอก็ทำให้บทนั้นเด่นขึ้นมาได้อย่างไม่ยากเลยล่ะค่ะ
ที่จริงอ่ะคุณดนุไม่ต้องไปส่งนี่ก็ได้ค่ะนี่นั่งแท็กซี่จนชินแล้ว
คนมีรถก็ไม่อยากขับรถ แต่คนไม่มีรถเนี่ย ก็อยากจะมีรถ โลกเราเนี่ย ไม่พอดีเลยนะครับ
แหม ก็ลองมาทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นแบบนี้ดูสิคะ คุณดนุเนี่ยก็อยากจะนั่งเฉยๆแล้วมีคนขับรถให้เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
จะไปไหน นี่ ต้องฟังฉันก่อน ฉันไม่ได้บ้านะ
ถ้าไม่บ้าแล้วเป็นอะไรอ่ะ
ฉัน ฉันเป็นคนสวยที่อกหัก คุณดินอะปิดประตูหัวใจใส่กลอนแล้วก็กระแทกหน้าฉันเลยอะ
ไอ้ดินเนี่ยมันทำถูกแล้ว เธอควรจะจำไว้นะ ว่าคนอย่างเธอเนี่ยมันจะต้องอกหักไปทั้งชาติ จะมีผู้ชายคนไหนก็จะรักผู้หญิงประสาทงี่เง่าที่รำคาญขี้บ่นจู้จี้จุกจิกงกบ้า ประสาท
อนาคตทางการแสดงวางไว้ถึงตอนไหนอย่างไร
จริงๆก็ไปได้เรื่อยๆนะคะก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่ สิ่งที่เรารักเราชอบเป็นสิ่งที่พอเราทำแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่การทำงานมันรู้สึกว่าเออเราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็มันก็ได้ไปมันก็ไปเรื่อยๆได้เลยมีอยู่ช่วงนึงที่แบบช่วงแบบใกล้จะเรียนจบเราก็ไม่ค่อยได้รับละครเราก็รู้สึกคิดถึงตราบใดที่ยังมีงานอยู่เราก็ทำไปเรื่อยๆ
ส่วนเรื่องความรักของเธอก็กำลังสุกงอมเต็มที่โอ้ยสุกเกษมเปรมปรีเหลือเกินค่ะคุณขาคู่ซีเอมี่คู่นี้ใครก็รู้ว่าซูซาซาบซ่านแค่ไหนแต่งเมื่อไหร่ก็คงสมใจแฟนคลับเขาละค่ะ
ดีดีใจนะคะที่หลายคนก็ ให้คำชมนะคะดีกว่าไม่ชม <laughs> ค่ะก็ก็ขอบคุณนะคะก็ก็ไปเรื่อยๆมากกว่านะคะแล้วก็อยู่ในพื้นฐานความเป็นเพื่อนเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออเวลาเราคบใครสักคนเนี่ยเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองคือไม่ไม่ได้แอปไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะมันก็จะไปได้เรื่อยๆแล้วก็พูดตรงๆความอดทนก็ต้องมีนะคะเพราะว่ามันไม่มีใครถูกใจเราทุกเรื่องก็รู้สึกว่าเออก็ต้องอดทนพูดตรงๆค่อยๆปรับกันไปก็กว่ามันจะ เข้าหากันได้มันก็ใช้เวลา
บ้าบ้าบวมบวมกำกวมในทุกเรื่องราวเลยนะเธอ
ก็ดูกันยาวๆ จะรู้ว่าบ้าหรือไม่
เพี้ยนเพี้ยนอย่างเนี้ย ไปศรีธัญญาดีกว่าไหม
ความบ้าฉันจะหาย และต่อเมื่อได้เธอมาเป็นแฟ
โอ้ยฝันฝันไปเถอะ
น
จริงๆพอเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้ว่ามีหลายคนที่ที่มองเราอยู่นะคะเรารวมไปถึงเยาวชนด้วยซึ่งแฟนๆละครของมี่จะค่อนข้างเป็นแฟนๆค่อนที่จะเด็กนะคะสำหรับแฟนๆทุกคนที่ติดตามมาไม่ว่าจะตั้งแต่แรกหรือว่าเพิ่งจะมาติดตามเองก็ตามนะคะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามีผลงานออกมาแล้วมีคนชมมีคนมีคนพูดถึงอ่ะก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วมันก็เป็นกำลังใจเป็นพลังให้เราได้ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอบคุณค่ะ
จะคอยเชียร์เธออยู่ไม่สู้ สู้ตาย